นี่เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีกเนาะ ก็ เฮ้ยกระเป๋า เฮ้ยมีหลายทาง
แอลกอฮอล์ บัตรประชาชน หรือบัตรราชการ
ของที่นี่น่าจะ
เดี๋ยว
แล้วก็ ขออนุญาต
นี่เราจะเข้า
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
นี่เป็นไหว้ปู่ไหว้ย่านะคะ จุดแรก ต้นมะเดื่อยักษ์ ห้องพระ ท้องพระคลังปู่ย่า
จะขอแนะนำท่านเลยนะครับ ท่านยืนได้ที่แล้วนะครับท่านใดถึงพานบาสีหันหน้าเข้าหาตัวเรานะครับพานบาสี
ต้นนี้ก็จะเป็นต้นคำชะโนด
ดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่นะครับถ้าอยู่ในถุงพลาสติกให้ท่านออกแล้วจบเป็นรู จุดนี้คือจุดขอพรนะครับขอโชคขอลาภขอวาสนาขอหน้าที่การงานขอบนขอแก้บนนะครับขอได้ที่นี่การโชคขอลาภให้กับตัวเองนะครับท่านก็กดได้ที่นี่
นี่ก็ จุดที่สองนะคะ ต้นมะเดื่อยักษ์
แต่ก่อนมีไม้สองแผ่นน่ะยางเขามานี่
อ๋อแต่ก่อนคือเป็นไม้สองแผ่นทุกวันนี้เป็น
ยางบ่ระวังก็คือตกน้ำนะ
ยางระวังคือตกน้ำยางมานี่เป็นนุ่มน้ำนุ่มน้ำเด้แต่
คือขัวความห่วยว่าง่ายพ่อใหญ่
ก็มาดู
ก่อน
ครับ
อ๋อนุ่มน้ำนวมน้ำ
บ้านนี้บ่มีนี่
เดี๋ยวนี้มัน ขึ้นบ่ได้เราจะพันยึดไว้แล้วเนี่ย200 เมตรที่
แต่ก่อนเป็นที่ดินที่ตมทั้งนั้นแหละ
พญานาค
อ๋อเป็นขี้ดินขี้ตมใช่ไหมครับ
มาเทมาสร้าง
นี่เราก็บางคนก็ไม่รู้นะครับประวัติของคำชะโนด
น้ำท่วมแล้วเดี๋ยว ครับ
ว่ามายังไง
น้ำขึ้นก็ขึ้นน้ำน้ำ
ถ้าผมพูดไปเองนะครับมันก็เกิดจาก การผิดพลาดเราก็ สอบถามนะครับผู้ที่รู้ดีกว่าเดี๋ยวเขาว่าโอ้ช่างเอี๋ยวพูดไม่ถูกแล้วผิดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ คือตอนนั้นยังไม่มีสะพานเดินข้ามมาฝั่งนี้นะครับยังไม่มีนะครับนี่ก็น่าจะเป็นต้นมะเดื่อเหมือนกัน ต้นมะเดื่อ นี่ก็ต้น 18ครับ
<laughs>
ผมเดินผ่านมาพอดีนะ
อุ้ย
จากเพิ่นเบาอย่างดอก 18
มาทางนี้ ชมท้องพระโรงปู่ย่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตามมา ไปเลยไปเลย
FC จะไปซื้อตามนะครับแล้วแต่
<laughs>
100 คูณ 100นะครับ นี่เราก็จะ พาเดินเที่ยวนะครับเที่ยวเล่น
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เที่ยวเล่น เที่ยวดูไปเรื่อยๆ คือร่มเย็นมากเลยแต่ก่อนยังไม่มีสะพานเดินมาฝั่งนี้นี่น่าจะทำใหม่นะครับน่าจะเริ่มทำใหม่ เป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ต้นมะเดื่อเยอะมาก
ของอุดรนะครับของ
อำเภอบ้านดุง
บ้านเพงเอ้ยไม่ใช่อุ้ยบ้านเพงบ้านดุงครับบ้านดุง
บ้านดุงบ้านดุง มัน FC จะถ่ายรูปด้วยช่างเอี๋ยว
ไหน ใช่มั่วอีกแล้ว
ใช่เมื่อกี้ FC จะถ่ายรูปด้วยนะ
แม่นี่มั่วจริง
ไม่เชื่ออีก
13
มาเดือ <laughs> อะไร13
ข้างล่างนี่เป็น น้ำเหรอ
เป็นดิ
เขาเรียกว่าดินอะไรนะ
ใต้เนี้ยเป็นน้ำดินอะไรนะเมื่อกี้แกบอกดินอะไร แต่ลอยน้ำได้อะ
แกบอกว่าดินนวบน้ำ
ต้องไปรีคลิปดูนะ นี่ก็ตรงไปอีก
ว่าเลยเป็นเรื่องไหลไปเนาะ ทางใหม่มันไหลเลย
บางคนก็ยังไม่เคยมาหรือว่าน่ามาแล้วแต่มันก็
นี่สงบมากเลยนะก็มานั่งนะคะ นั่ง สมาธิได้นะคะ ไป เย็นน่ะ เดินเข้าไปก็เย็นเย็น
นี่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติใช่ไหม ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
เกิดขึ้น
แม่นแล้วแม่นแล้ว ห้ามพูดดังเขาไม่ได้พูดดัง ใครจะมาเปิดแต่ในนี้แดนศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่อนุญาต ให้เดินลงพื้นดิน
อ๋อ
แดนศักดิ์สิทธิ์นะคะดูแดนศักดิ์สิทธิ์
แดนศักดิ์สิทธิ์
นี่ ไปกันต่อ นี่เราก็ เดินนะคะเราจะไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ท้องพระโรงของปู่ย่านะคะ
กราบไหว้ปู่อะไรนะจำ
ปู่ไพจูปู่ศรีสุโธ
ปู่ศรีสุโธนะครับวันนี้เราก็
ศรีสุโธกับ
รู้สึก ก็ไปเรื่อยๆนะ
แม่
เราก็ แหล่งท่องเที่ยว ก็ไปตรงไหนผ่านตรงไหนเราก็
นี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สะพานทางออก เอ้าเมื่อกี้ท้องพระโรงคืออะไรที่เราเดินเมื่อกี้เนี่ยเลยใช่ นี่นะคะ อันนี้เป็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ โยนตังไปวะมีเหรียญบ่ นี่ ทำบุญ ให้กับ พ่อแม่ นะคะ อันนี้ก็ ความเชื่อนะคะ ความเชื่อศรัทธา แล้วแต่นะคะ มีกี่บาทใส่สัก9 บาทสิ
ไม่แห้ง แต่ทางนู้นพอ
นี่ก็ มีไหม
นี่
บอกโอ้
30 ล้าน
รวยรวยอยู่แล้ว ขอพรก่อน ก็ซื้ออันนี้ ไม่รู้เป็นความเชื่อเนาะแต่
20 30
อีเชื่อว่าเหมือนกับ อ๋อไม่ให้โยนเหรอคะหนูเห็นในนั้นมีหนูก็เลยนึกว่าโยนได้ อ๋อ
อ๋อวางของ
วางนะคะวางตามขอบอันนี้ก็เหมือน
เกือบไหมล่ะ
ซื้อแหละเนาะขอเหมือนซื้อน้ำซื้ออะไรพ่อแม่ธรณีนะคะ ความเชื่อนะคะความเชื่อส่วนตัวแล้วแต่ เราเชื่อเพราะเราใช้น้ำนะคะ เราก็ใช้น้ำ นี้ เราใช้น้ำ เราก็เลยเชื่อ โอ้ นี่คืออะไร บ่อสมาธิตั้งปัจจัย โอ้ เราต้องใช้สมาธิในการตั้ง อ๋อ นี่คือความหมายนะคะ
นี่ตั้งได้แล้ว
บ่อสมาธิตั้งปัจจัยนะคะ
อู้ สาธุ30 ล้าน วางปุ๊บอยู่
ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้เราก็จะเดินกลับไปทางนู่นนู่นนู่น
ที่เห็นเขารูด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 ก่อน
เออ นั่นแหละเอาตังค์
คืออะไร
ไม่ได้ถามเนาะ เดี๋ยวจะไปถามก่อน ต้นชะโนด นี่ไงต้นชะโนดเป็นอย่างนี้
ขอให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาพ่อภูมิเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงแผ่เมตตาให้กับลูกกับหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ขอให้ได้เป็นผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุนะครับท่านใดอธิษฐานเสร็จแล้วก็วางถวายบนโต๊ะเลยนะครับ ท่านใดนะครับมีความประสงค์นะครับที่อยากจะทำบุญกับองค์ปู่องค์ย่าของเรานะครับปัจจัยก็ให้ท่านหยอดตู้ทั้งสองข้างก็ได้นะครับหรือท่านจะติดที่พานบาสีตัวเองที่ให้ติดแขนเลยนะครับ
อันนี้ก็ เป็นความเชื่อนะคะ เอาเงินนะคะลูบลูบลูบนะคะ ตามลำตัวนะคะ ตาม อะไรคะ เขาจะเอาแบงค์20นี่ เนี่ยเอา
นี่ไงควันถุงของเขา
เออนั่นแหละเอาตังค์หลวงพ่อน่ะ
นี่ไง
เลือกเอาแล้วก็ ตังค์ที่ได้จากหลวงตาแก่น นั่นแหละนั่นแหละ
ให้หน้าที่มาใหม่นะครับถ่ายรูปรอแป๊บนึงนะครับ
ก็
อู้
ถ่ายรูปรอสักครู่เลยนะครับมาใหม่นะครับ
เอามาด้วยใบหนึ่งของหลวงตาแก่นอุ้ยของอีอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เลย
อุ้ยในกระเป๋าใหญ่เขาขอหน่อย
อืม
อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ เป็นเอาไปทำเป็นเงินขวัญถุงนะคะแล้วก็ ขอให้โชคให้ลาภ สุขภาพร่างกาย แข็งแรง รวยรวย นี่ก็เดินกลับออกไปคืนนะคะ เดินกลับออกไปคืน ต้นชะโนด ช่างเอี่ยวมานี่กี่ครั้งแล้วเนี่ย
สาม
สาม โอ้
หนึ่ง มาที่นี่คิดถึงสาวเนนเลย
<laughs> สาวแน่นเหรอ
อืม
เอ้ย
วันนั้นมากับสาวเนนมากับแม่สาวเนน
อืม มาหลายรอบนะ
เดี๋ยวโทรหาผู้สาวก่อน
ต้องหาผู้สาวก่อน เออโทรสิโทรหาผู้สาวก่อนสิ
น่าจะทำงานอ่ะ
เย็นมาก อู้ เดี๋ยว
มานี่คิดถึงเลยอ่ะ นี่ อยากจำได้อีกเนาะ คิดถึงตอนนู้น กี่ปีแล้วอะ ไม่เป็นไรพี่เอาบุญไปฝากแล้ว เอาบุญไปฝากแล้ว เดี๋ยวน้องก็จะได้หมดหนี้หมดสิน หมดงวดรถแล้วที่เอาบุญไปฝากแล้ว เออไม่รู้เป็นไรวะทำไมมานี่ปุ๊บคิดถึงไอเนนเลยวะ เออแปลกว่ะ
โอเคค่ะ ก็ bye bye เดี๋ยวเขาเจอกันคลิปหน้านะคะ
ไม่เป็นไรวันนี้ ทำบุญเผื่อไว้แล้ว
ก็ทริปอยู่ที่คำชะโนดนะคะ วังนาคินนะคะ ว่างๆก็แวะมานะคะ
ไอ้เก็บ ไม่ใช่อะไรดอกด่าไม่ได้พูดคำหยาบไม่ได้ตอนนี้อยู่ในวัด